ทฤษฎีโกลาหลของสโคลส์ทำไมปีศาจแดงถึงควรโอบกอดความเกรี้ยวกราดของคริสเตียนโรเมโร ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่กึกก้องและเสียงโห่ที่ปะปนกันในโรงละครแห่งความฝัน ควันหลงจากศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดไม่ได้จางหายไปพร้อมกับเสียงนกหวีดจบเกม ชัยชนะ 2-0 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือ Tottenham Hotspur อาจเป็นสิ่งที่แฟนบอลเจ้าถิ่นฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยง แต่สำหรับพอล สโคลส์ตำนานมิดฟิลด์ผมสีเพลิง สายตาของเขาไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ผู้ชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันกลับไปหยุดอยู่ที่ชายผู้พ่ายแพ้ ชายผู้เดินก้มหน้าออกจากสนามพร้อมใบแดง และหัวใจที่ดูเหมือนจะแตกสลายไปจากสโมสรต้นสังกัดแล้ว ในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยแท็กติกอันซับซ้อน และการเล่นที่เน้นความแม่นยำดั่งหุ่นยนต์ บางครั้งเราอาจลืมเลือนองค์ประกอบที่ดิบเถื่อนแต่ทรงพลังที่สุดไป นั่นคือคาแรคเตอร์ และนี่คือสิ่งที่พอล สโคลส์กำลังพยายามชี้ให้ทุกคนเห็น ผ่านกรณีศึกษาที่ชื่อว่าคริสเตียน โรเมโร ใบแดงที่เป็นมากกว่าการฟาวล์ ย้อนกลับไปในเกมเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จังหวะที่โรเมโรพุ่งเข้าเสียบสกัดอย่างรุนแรงใส่กาเซมิโร จนผู้ตัดสินควักใบแดงไล่ออกจากสนามทันทีนั้น หากมองอย่างผิวเผิน มันคือความผิดพลาดซ้ำซากของกองหลังที่มักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แต่สำหรับสายตาของคนที่ผ่านเกมระดับสูงมานับพันนัดอย่างสโคลส์เขามองเห็นสิ่งที่ลึกลงไปกว่านั้น ผมรักเขานะ ผมชอบดูเขาเล่นฟุตบอล สโคลส์กล่าวเปิดใจในรายการพอดแคสต์ The Good The Bad and the Football ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ซึ่งขัดแย้งกับตรรกะของแฟนบอลส่วนใหญ่ ที่มองว่าโรเมโรคือจุดอ่อน สโคลส์ไม่ได้มองเห็นแค่การเข้าบอลที่อันตราย แต่เขามองเห็นระเบิดอารมณ์ของนักเตะที่กำลังหมดความอดทน ภาษากายของปราการหลังดีกรีแชมป์โลกชาวอาร์เจนไตน์ในวันนั้น มันไม่ใช่แค่ความก้าวร้าว แต่มันคือสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือ SOS ที่ส่งออกมาอย่างเงียบเชียบว่า ผมไม่ไหวกับที่นี่แล้ว เขาดูหัวเสียกับสเปอร์สชัดเจน เหมือนไม่อยากอยู่ที่นั่นแล้ว ทั้งมีปัญหากับแฟนบอล กับบอร์ดบริหาร ผมว่าหัวใจเขาเริ่มไม่อยู่กับทีม สโคลส์ขยายความ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า ตำนานปีศาจแดงกำลังมองหานักสู้ที่กระหายชัยชนะ และเกลียดความพ่ายแพ้ คุณสมบัติที่ครั้งหนึ่งเคยเป็น DNA ของแมนยูไนเต็ด แต่กลับเจือจางลงไปในยุคหลัง รอยร้าวในลอนดอนเหนือ เมื่อผู้นำกลายเป็นกบฏ ทำไมกัปตันทีมอย่างโรเมโรถึงตกอยู่ในสภาพที่สโคลส์เรียกว่าหมดใจ คำตอบไม่ได้อยู่ในสนามหญ้าเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ในสงครามประสาทนอกสนามที่กัดกินความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสโมสรมายาวนาน ภายใต้การคุมทัพของโทมัสแฟรงค์ที่สเปอร์สพยายามสร้างทีมใหม่ สถานการณ์กลับตาลปัตรเมื่อทีมต้องเผชิญวิกฤตนักเตะบาดเจ็บระนาว แทนที่เราจะได้เห็นความเห็นใจและการสนับสนุนจากบอร์ดบริหาร สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นความเงียบงัน และนั่นทำให้โรเมโรเลือกที่จะใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธ โพสต์ที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงระบุว่า มันเป็นเรื่องน่าอับอายที่สโมสรระดับนี้ เหลือผู้เล่นที่ฟิตสมบูรณ์เพียงแค่ 11 คน ข้อความนี้เปรียบเสมือนการตบหน้าฝ่ายบริหารกลางสาธารณะ มันไม่ใช่แค่การบ่นของนักเตะทั่วไป แต่มันคือเสียงตะโกนของผู้ที่รู้สึกว่าตนเองกำลังแบกทีมที่ไร้ทิศทาง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ การออกมาโจมตีทีมตัวเองถึง2ครั้งในรอบไม่กี่เดือน ท่ามกลางฤดูกาลที่ยากลำบาก ทำให้สถานะของเขาเปลี่ยนจากฮีโร่กลายเป็นตัวปัญหาในสายตาแฟนบอลไก่เดือยทองบางส่วน และเมื่อความรักแปรเปลี่ยนเป็นความชิงชัง ลอนดอนอาจไม่ใช่บ้านที่อบอุ่นให้เขาอีกต่อไป คาแรคเตอร์ที่ปีศาจแดงโหยหา หรือระเบิดเวลาลูกใหม่ ข้อเสนอของสโคลส์ที่บอกว่า ผมอยากได้เขามาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คาแรคเตอร์แบบนี้แหละที่ผมชอบ ฟังดูเป็นเรื่องโรแมนติกในแง่ฟุตบอลยุคเก่า สโคลส์อาจกำลังคิดถึงยุคสมัยที่เขามีรอยคีน หรือเนมันยาวิดิชยืนอยู่ข้างหลัง นักเตะประเภทที่พร้อมจะหักหลังคู่ต่อสู้เพื่อแลกกับชัยชนะ นักเตะที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร แต่ในความเป็นจริง เหรียญย่อมมีสองด้าน คริสเตียนโรเมโรคือเจ้าของสถิติที่ไม่น่าอภิรมย์นัก เขากลายเป็นผู้เล่นที่โดนใบแดงมากที่สุดใน Premier League นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี 2021 ด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ การเล่นที่หมิ่นเหม่เส้นแดงตลอดเวลา คือความเสี่ยงที่ผู้จัดการทีมทุกคนต้องแบกรับ หากแมนยูไนเต็ดคว้าตัวเขามาร่วมทีมจริง พวกเขาจะได้นักรบที่เก่งกาจหรือจะได้ระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำให้ทีมเหลือ 10 คนในนัดชิงชนะเลิศ แต่อย่างไรก็ตาม สถิติอีกด้านก็มองข้ามไม่ได้ โรเมโรลงสนามให้สเปอร์สไปแล้วกว่า 152 นัด และทำไปถึง 13 ประตู ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากสำหรับกองหลัง ยิ่งไปกว่านั้น เขาคือคนที่พาสเปอร์สคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเหนือแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา ตามบริบทข่าว นี่คือการพิสูจน์ว่า ในวันที่เขาเอาจริงและมีสมาธิ เขาคือผู้ชนะระดับแชมป์โลกอย่างแท้จริงทุกคน กำแพงสัญญาและมุกตลกร้ายของแฟนบอล ความฝันของสโคลส์อาจจะต้องเผชิญกับกำแพงแห่งความเป็นจริงที่สูงลิ่ว เพราะโรเมโรเพิ่งต่อสัญญาระยะยาวกับสเปอร์สไปจนถึงปี 2029 การจะไปดึงตัวกัปตันทีมคู่แข่งที่สัญญาเหลืออีกหลายปี ย่อมต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล และแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์สก็ขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวลากดินในการเจรจา ยิ่งถ้าเป็นแมนยูไนเต็ดยิ่งไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้ง่าย ๆ แต่ในท่ามกลางการวิเคราะห์ที่เคร่งเครียด โลกออนไลน์กลับมีมุมมองที่น่าขบขันและเจ็บแสบ แฟนบอลปีศาจแดงจำนวนไม่น้อย เริ่มตั้งข้อสังเกตเชิงแซวว่า เหตุผลที่แท้จริงที่สโคลส์เชียร์โรเมโรอาจไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้า ทุกคนต่างรู้ดีว่าสโคลส์เคยมีประเด็นวิจารณ์ลิซันโดร มาร์ติเนส กองหลังจอมโหดของแมนยูไนเต็ดในช่วงแรกที่ย้ายมา แฟนๆ จึงอดคิดไม่ได้ว่าสโคลส์อาจจะอยากเห็นคู่นรกแตก หรือสงครามกลางเมืองในสนามซ้อมแคริงระหว่างโรเมโรกับมาร์ติเนสสองแนวรับอาร์เจนไตน์ที่ขึ้นชื่อด้วยความดุดันทั้งสอง หากสองคนนี้มาอยู่ในทีมเดียวกัน คู่ต่อสู้อาจจะขยาด แต่เพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชอาจจะต้องปวดหัวกับการห้ามทัพ หรือไม่ นี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้แนวรับของยูไนเต็ดกลายเป็นป้องปราการที่ไม่มีใครกล้าแหยม บทสรุป เดิมพันแห่งศรัทธา เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดตัดที่น่าสนใจของวงการฟุตบอล ระหว่างพรสวรรค์ที่มีตำหนิ กับความสมบูรณ์แบบที่จืดเชื้อย พอล สโคลส์ได้โยนคำถามสำคัญใส่บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดว่า พวกเขากล้าพอไหม ที่จะรับมือกับอสูรร้ายที่กำลังบาดเจ็บทางอารมณ์อย่างโรเมโร หากมองข้ามใบแดงและอารมณ์ที่ฉุนเฉียว โรเมโรคือนักเตะที่มีสิ่งที่ยูไนเต็ดขาดหายไปนานแล้ว นั่นคือ passion หรือความหลงใหลในเกมที่รุนแรงจนล้นทะลัก การที่เขาดูหมดใจกับสเปอร์สอาจเป็นเพราะเขาต้องการเวทีใหม่ ที่ตอบสนองความทะเยอทะยานของเขาได้มากกว่า และโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เคยเป็นสถานที่ชุบชีวิตนักเตะประเภทแบดบอยให้กลายเป็นตำนานมานักต่อนักแล้ว ดีลนี้อาจเกิดขึ้นหรือไม่ไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้คือ ความสัมพันธ์ระหว่างคริสเตียนโรเมโรและท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังเดินมาถึงทางแยกที่เปราะบางที่สุดแล้ว และทุกสายตา โดยเฉพาะสายตาของพอล สโคลส์กำลังจับจ้องว่ากองหลังแชมป์โลกผู้นี้ จะเลือกเดินไปทางไหนต่อไปในอาชีพค้าแข้งของเขาที่เต็มไปด้วยดราม่าของเขา